ทางข้ามเวลา
เหนื่อยชิบหายเลย อีเหี้ยเอ้ย มึงไปซะอีหนู มึงจงตายซะเถอะ นี่เนี่ย โอ้ย โอ้ย นี่ฉันเป็นอะไรเนี่ย เปียกทั้งตัวเลย อื้อหือถ้ำที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห อุ้ยตายห่า โอ้ย อย่าบอกนะว่าเราตายแล้ว โอ้ ไม่ มันอะไรเนี่ย ส่องแสงสว่าง ไอ้เชา โอ้ย เหลือเกิน โอ้ย ช่วยลุงหน่อย อะไรเนี่ย ขอตังค์หน่อยหนู ไม่มี นี่มันเมืองอะไรวะเนี่ย เทคโนโลยีเหลือเกิน เฮ้ย นั่นมันไอเด็กหนุ่มนี่หว่า แค่หัวสตีฟ 100 เพชรเหรอ โอ้ ท่าทางเมืองนี้คงจะเก่าน่าดู เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นู่นไอ้นี่ อ่ะ มึงพูดเหี้ยอะไรไม่รู้จัก เฮ้ย นาย กูเจ็บนี่ไอ้ดอกของ โอ้ย กูเป็นเหี้ยอะไรวะ ต้องมาโดนจับอย่างเงี้ย กูคิดว่ากูตายแล้วเนี่ย โอ้โห เฮ้ย อีนั่นไง ประตู อุ้ย อุกะ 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 กู กูอะ กู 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 อะไรกู กูได้ยิน อ่ะ กู กู ไอ้เหี้ย กู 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 กูกา กู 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 อื้อหือ โอ้ย กูมึน โอ้ย เจ็บ กู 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 เหี้ย กู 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 โอ้ย เสียงอะไร กูกา กู กูกา กู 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 กูกา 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 กู กู กูกา กู กูกา กูกา กู กู กูกา กู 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 โอ้ย เจ็บคอ กู กูกา โอ้ย เหี้ย คนพากย์กูเจ็บคอเหลือเกิน โอ้ พูดอะไรกู กูกะเนี่ย กูกะ ไอ้เหี้ย กู กูกา ไอ้กา กู กู ไอ้เหี้ย นี่เนี่ย ชิงชิงโอ้ ไอ้เหี้ย เอ้า ตาต่อไป แก เออ แชมเปี้ยนเว้ย ยัง อ่ะ ไปดาบมึงอะ ไอ้เหี้ย นี่แน่ นี่แน่ นี่ นี่ อะเชอะเชง อะชงเชง นี่ เฉาะดาบซะหน่อย นี่เนี่ย ไอ้อ่อน เฮ้ยเจ้า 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 เฮ้ย จี้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย นี่ไง โอ้ย เจ็บ ไข่เอื้อ โอ้ย โอ้ย เจ็บชิบหาย เอาน้ำมัน อื้อหือ อีกะลี มึงไปหมดอีกะลีห้าตัว นี่แน่ กูแถม ไอ้สัตว์ กูไปแล้ว เออ อะชมเวบ สั่งความแบบนี้ เสร็จกูละมึง ชิบ